เก็บยางรอบใหม่จ้ะ รอบที่สอง เก่งขึ้นมานิดนึง เหลือยัดใส่ถุงขึ้นรถ คนเก่ง
ไม่เหนื่อย
ใกล้จะตาย
แต่ใกล้จะไปแล้ว ไม่เหนื่อย
ปากแห้งปากเขา
ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วไม่เหนื่อยค่ะ นั่งอยู่ก็ได้ตัว ยางกูก็ยางกูจ้ะ
นอนเฮ็ดด้วย นอนยัดเลย <laughs> เฮ็ดเล็กก็ได้ตัวส่วนกู
เก็บแล้วเลย เก่งไม่จริงอย่าหยิ่งนะน้อง เดี๋ยวพี่ไม่ลองพาจกยางดูว่ะ